กุนซือจีนลั่นเราต้องชนะเท่านั้น การท่องเที่ยวและการกีฬาหนุนเต็มที่ไทยจัดประชุมฟีฟ่าคองเกรส สวัสดีแฟนฟุตบอลไทยทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Lifestyle Football News นะครับ โดยวันนี้มีหัวข้ออะไรมาอัปเดตกันบ้างไปชมกันเลยครับ กุนซือจีนลั่นเจอทีมชาติไทยต้องชนะ เผยเหตุผลที่ทำให้มั่นใจ ข่าวจากสำนักข่าวจีน China Daily ได้รายงานเกี่ยวกับการเตรียมทีมของทีมชาติจีนก่อนทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองกับทีมชาติไทย ที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจีนที่ห่างหายจากการเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมา ยี่สิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่เคยผ่านเข้ารอบสุดท้ายในฟุตบอลโลก สองพันยี่ สองพันสอง ที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพร่วม ได้ประกาศถึงความมุ่งมั่นและการเอาชนะทีมไทยเป็นการประเดิมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบหก ให้จงได้ อเล็กซานเดร์ ยานโควิช กุนซือทีมมังกรจีนชาวเซอร์เบียได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องตัวผู้เล่นของจีนชุดนี้ ซึ่งประกอบด้วยผู้เล่นอายุน้อยเป็นส่วนใหญ่ แต่ยังมีตัวเก่าที่เป็นกัปตันทีมจีนคนใหม่อย่างอูเล่ย อดีตดาวเตะทีมเอสปันยอลในลาลิกาสเปน โดยยานโควิชเผยว่าเขาเชื่อว่าผู้เล่นอายุน้อยหรืออายุมากไม่มีความแตกต่างกัน เพราะทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือการสร้างผลงานเพื่อให้คนยอมรับ ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันที่ชัดเจนอย่างยิ่งคือการเล่นเพื่อชนะ เพราะฉะนั้นในฟุตบอลโลกครั้งนี้ผู้เล่นจีนทุกคนจะต้องแสดงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งและมุ่งมั่นที่จะเอาชนะ เกมนัดแรกกับไทย เป้าหมายของผมและลูกทีมจะไม่เปลี่ยนแปลงคือเราต้องชนะ และผมมั่นใจเพราะทีมงานสตาฟของเราได้ทำงานหนักและเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี เราได้ศึกษาฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยได้อย่างใกล้ชิด ได้ศึกษาเกมของไทยทุกนัด รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับไทย รวมถึงแท็กติกต่างๆของไทย แต่เราก็จะยึดมั่นในวิธีการเล่นของเรา ผมมั่นใจว่าเรามีโอกาสชนะไทยได้อย่างแน่นอน โดยยานโควิชนะครับก็ได้เผยเพิ่มเติมนะครับว่าทีมงานของเราพร้อมและหวังที่จะเป็นตัวแทนของประเทศ ด้วยความเข้มแข็งจิตวิญญาณ ผู้เล่นของเราทุกคนมีแรงบันดาลใจมุ่งมั่นและกล้าหาญในการรับใช้ชาติ พร้อมที่จะเริ่มต้นกับการต่อสู้ครั้งนี้ เรื่องสำคัญเชื่อว่าการควบคุมอารมณ์เป็นปัญหาที่สำคัญมาก ก่อนการแข่งขันครั้งนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือผู้เล่นทุกคนต้องมีความชัดเจน เกี่ยวกับบทบาทและวัตถุประสงค์ของตัวเองในสนาม ส่วนเรื่องของการเดินทางไปเก็บตัวที่เซินเจิ้นมันเป็นเพราะเหตุผลด้านสภาพอากาศ อากาศที่นี่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับกรุงเทพประเทศไทย และระยะทางไปกลับก็ค่อนข้างสั้นเช่นกัน ส่งผลดีต่อสภาพร่างกายของนักเตะ การท่องเที่ยวและกีฬาหนุนเต็มที่ไทยจัดประชุมฟีฟ่าคองเกรส ณณัฐ หงชูเวช ที่ปรึกษารัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมหนุนไทยเป็นเจ้าภาพประชุมฟีฟ่าคองเกรส เพื่อต่อยอดการเป็นศูนย์กลางชุมชนกีฬาระดับโลกในอนาคต ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมประชุมหารือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เรื่องการจัดประชุมใหญ่สามัญสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่านะครับ เรื่องของฟีฟ่าคองเกรสครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ โดยมีพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเข้าร่วมที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา หลังการประชุมนะครับ คุณณณัฐนะครับก็ได้เปิดเผยว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมเป็นตัวกลางในการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่ออำนวยความสะดวกในการเตรียมจัดงานอย่างเต็มที่ เพราะการประชุมครั้งนี้ถือเป็นหน้าต่างของประเทศไทยและเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญที่จะสร้างความมั่นใจให้แก่ชาวต่างชาติว่าประเทศไทยมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นฮับสำคัญในการจัดประชุมใหญ่ๆได้ และยังสามารถต่อยอดไปสู่การเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลรายการสำคัญหรือกีฬารายการอื่นๆต่อไปในอนาคตอีกด้วย ผมเชื่อมั่นว่าการประชุมฟีฟ่าคองเกรสในครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญนะครับในการยกระดับและส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางในการรวมตัวกันของชุมชนกีฬาระดับโลก ซึ่งจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจภาพรวมด้วย ผมและทีมงานจะร่วมผลักดันอย่างสุดความสามารถเพื่อให้งานนี้ประสบความสำเร็จด้วยดี โดยสำหรับประเทศไทยนะครับจะเป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมฟีฟ่าคองเกรส สองพันยี่สิบสี่ โดยมีประธานฟีฟ่าพร้อมด้วยอดีตนักฟุตบอลระดับโลกฟีฟ่าเลเจนด์และตัวแทนจาก สองร้อยสิบเอ็ด ประเทศเข้าร่วมประชุมในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งประเด็นสำคัญในการประชุมครั้งนี้คือการให้สมาชิกของฟีฟ่าทั้ง สองร้อยยี่สิบเอ็ด สมาคมทั่วโลก เสนอตัวชิงตำแหน่งเจ้าภาพการจัดฟุตบอลโลกเวิลด์คัพและเสนอตำแหน่งประธานฟีฟ่าด้วยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Lifestyle Football Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ